สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลนางพิมพา ที่จัดสร้างโดยครูบากรเจ้าอาวาสวัดดอยคีรีจังหวัดตากนะครับผมซึ่งท่านเป็น ลูกศิษย์ของหลวงปู่อับวัดทองไทรจังหวัดนครปฐมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นนางพิมพ์ที่ สร้างขึ้นมาในปีพ.ศ. 2554 นะครับผมด้วยตำรับวิชาที่ท่านได้รับสืบทอดมาจากหลวงปู่อับวัดทองไทรนะครับผม ที่ผมเคยรีวิวนำไปแล้วก็จะมี พิมพ์ที่เป็น พิมพ์รูปไข่นะครับผมซึ่งสร้างขึ้นในปีเดียวกันแล้วก็อันนี้จะเป็นพิมพ์ซุ้มเรือนแก้วผมเคยนำเสนอไปแล้วเป็นพิมพ์ที่ มีการ ลงสีนะครับผมเป็นสีทอง ใน องค์ซุ้มนะครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อสีผง เป็นเนื้อมวลสารล้วนนะครับผม เดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายนะครับจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายนะครับของที่ระลึกวัตถุมงคล นางพิมพาปีพ.ศ. 2554 วัดดอยคีรีนะครับผมซึ่งผู้จัดสร้างก็คือครูบากรนะครับ นี่ฮะ ก็ สำหรับในพิมพ์นี้นะครับผมก็จะเป็นพิมพ์ของแม่นางพิมพ์นะครับผมนั่งอยู่ในซุ้มเรือนแก้วนะครับผมก็จะเป็นสาธิสลักษณ์ของหญิงสาวนะครับผมในลักษณะของ นั่งกลางขานะครับผมด้านล่างนี้นะครับบางครั้งก็สร้างเป็นรูปเด็กนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นลักษณะคลอดลูกนะครับผมก็จะมีขาเด็กนะครับผมโผล่ ลงมาจากอวัยวะเพศนะครับผมนะฮะ ตรงนี้เขียนไว้อย่างชัดเจนนางพิมพ์นะครับจะเรียกว่าถ้าเป็นในตำรับของ ครูบาอาจารย์ของท่านนะครับหรือตำรับของครูบาอาจารย์หลวงปู่อับวัดทองใสนี่ก็จะเขียนเป็นนางพิมพานะครับอันนี้จะเป็น นางพิมพ์นะครับผมแล้วก็มีอุณาโลมนะครับผมประทับอยู่ทางซ้ายและขวาชื่อของนางพิมพ์นะครับผม ขนาดความกว้างของฐานนะครับ สำหรับในพิมพ์นี้จะอยู่ที่2เซนติเมตรนะครับผมความกว้างของซุ้มเรือนแก้วนะครับจะอยู่ที่ 2.5 เซนนะครับส่วนสูงจากฐานด้านล่างจรดปลายยอดซุ้มด้านบนนี้จะอยู่ที่4เซนติเมตรนะครับผม ความหนาองค์นี้นะครับผมก็ ถ้าจะเรียกว่าเป็นพิเศษก็บางคนก็บอกว่าจะต้องมี สีลงด้วยนะครับผมก็มาลงสีทองเต็มองค์ลงสีทองที่ซุ้มเรือนแก้วหรือว่าจะเป็นสี บรอนเงินนะครับผมลงไว้ทั่วองค์เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ยัน ที่ พระอาจารย์ครูบากรนะครับผมลงประสิทธิ์ไว้นะครับผมแล้วก็เป็นกิตยาคมแฝดนะครับผมที่ท่านได้ร่ำเรียนมาเป็นยันจิ้งจกนะครับผมซึ่ง ก็ขึ้นชื่อเหมือนกันนะครับผมโดยมากแล้วท่านจะไปสร้างเป็น กำไลจิ้งจกนะครับแต่อันนี้เอายัน จิ้งจกเสน่หานะครับจิ้งจกคู่เสน่หามาประทับไว้ด้านหลังด้วยนะครับผม เนี่ยฮะเขียน วัดดอยคีรีนะครับผมซึ่งจะอยู่ที่ จังหวัดตากนะครับผมอย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับผมครูบากรเจ้าวาดวัดดอยคีรีนี้ท่านจะเป็น ลูกศิษย์ของหลวงปู่อาวัดท้องไทรจังหวัดนครปฐมนะครับผมแล้วก็เคยสร้าง นางพิมพาหรือนางพิมพ์นะครับผม ขึ้น ถวายนะครับผมหลวงพ่ออัพให้ปลุกเสกนะครับผมรุ่นนี้ก็เช่นกันนะครับผมแล้วก็สร้างจากมวลสารต่างๆที่ เป็นมงคลและเป็นอาถรรพ์ในตัวนะครับผมอย่างเช่น ดินเจ็ดโปงดินเจ็ดปลวกดินเจ็ดท่า ดินเจ็ดวัดดินเจ็ดภาษาป่าช้านะครับผมแล้วก็มีผงนพคุณเกสรดอกไม้ผงธูปเรียกคน ผง แร่ต่างๆนะครับผมนี่ฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมพระส่วนใหญ่แล้วนะครับผมครูบากรท่านจะ สร้างเองนะครับผมโดยให้ พระ ภายในวัดนะครับผม พิมพ์นะครับผมซึ่ง มีทั้ง องค์ครูบากรเองนะครับผมแล้วก็พระลูกวัดนะครับผมก็จะช่วยกัน สร้างขึ้นภายในวัดนะครับ พุทธพิธีโดยมากแล้วก็จัดสร้างตามตำรับนะครับผมแต่โดยมากแล้วท่านจะถ้าเป็นนางพิมพ์นะครับท่านจะนำไปให้ หลวงพ่ออัพ วัดท้องไทรนะครับผมอธิษฐานจิตก่อนนะครับ นี่ฮะนี่ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวถ้าได้องค์ที่ ลงบรอนเงินหรือบรอนทองเต็มองค์นะครับผมก็จะนำมาเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆพี่ๆเพื่อจะได้ศึกษาร่วมกันนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ